สำหรับใครที่เบิ่งคลิปเรานะ เฮาเฮ็ดคลิปทั่วไปนี่ประมาณลงประมาณวันพุธ แต่ว่าคลิปให้ข้อมูลความรู้นี่ประมาณวันจันทร์กับวันศุกร์ บางเทื่อถ้าช่วงไหนที่แบบคลิปหลายๆแหน่เราก็ลงให้วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นำนะ อื้อหือ เกือบใส่ปลาแดกนัวคัก มาสบายดีทุกคน มาได้กินตำแซ่บๆนำกันนี่ โอ้เบิ่งพู้น ตำบักหุ่งใส่ตีนไก่ บักหุ่งซื้อมาแต่มื้อเราไปตลาดนั่นแหละ แล้วก็ข้าวปุ้น ข้าวปุ้นครึ่งโล <laughs> สิกินเบิดหรือบ่มื้อนี้ จัดเต็มขนาด ตื่นแต่นอนมาแล้วก็ไปจัดมาเลย ไปกินกับข้าวเที่ยง อืม คัก ตำใส่หมกถั่วนำ อืม คูณ ตัวนี้ข้าว เทื่อบ่อยากข้าวกินข้าวนำ แต่ตอนนี้กินตำก่อน <laughs> อืม ผักก็มีใบขิง แล้วก็ผักอิหยัง ผัก เอ่อ หลายคนที่สิเอิ้นว่าหยัง ผักบุรพานะเขาเอิ้น แล้วก็ผักนางตู่ ผักอีตู่ <laughs> แล้วก็ผักบ๊ง ผักซุมนี้แม่นผักที่ปลูกเองในนี้แหละ แต่ว่าผักบ๊งบ่แม่น <laughs> หมู่คนกัมพูเชียปลูก เก็บของเขาหน่อยหนึ่ง อืม อืม ผักเผ็ดดี เบิ่งหน้าตาก็รู้แล้วว่าเผ็ด อืม ใช้มือเลย มันใส่ได้เห็นบ่ถนัด ตำนี่โดนๆกินเทื่อหนึ่ง แซ่บ ประมาณสองสามอาทิตย์นะเราจะกินเทื่อหนึ่ง กินดูหลายก็แซ่บเกิน แต่ว่ามันแพง <laughs> บักหุ่งหน่วยหนึ่งก็เกือบเกือบหมื่นวอนนะ รวมทุกอย่างเข้านี่โห ตีนไก่แหน่หยังแหน่ข้าวปุ้นอีก เมนูนี้หลักหลักหมื่นวอนขึ้นนะจั่งได้กิน เฉพาะอันนั้นสิ่งที่เราซื้อนะ บ่รวมไก่บ่รวมตีนไก่ได้ เมนูแพง อืม คนอยู่ต่างประเทศเนี่ย ถ้ากินเมนูลาวๆเนี่ย แพงนะ ถ้ากินเมนูบ้านเรา กินดูบ่ได้ ประหยัดงบ เกาหลีช่วงนี้ อากาศเริ่มเย็นเนาะ <coughs> อากาศเริ่มเย็น ท้ายเดือนสิบนี่ก็ใบไม้เริ่มเหลืองงามนะ เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบสองไปก็หนาว หนาวๆแรงเดือนสิบสองเดือนหนึ่ง คือปีกายนะจังหวัดปีนี้ สิประมาณเดียวกันนั่นแหละ อืม อืม เวลากิน บางคนนี่เขามักกินอันนั้นนะหมากสะไลนะ หมาก หรือว่าเขาเอิ้นหมากมะระอะนะ <coughs> ขมๆนะ เป็นหยังเขาอยากมักกินแบบกินบ่ให้มันเผ็ดนะแล้วก็เวลาเรากินเผ็ดๆนี่บ่ให้มันเจ็บท้อง ถ้ากินตัวนั้นลง มันสามารถลดความเผ็ดได้เนาะ บ่ว่าแต่หมากอันนั้นน่ะหมากอิหยังคือกันที่มันขมๆ มันก็ เวลากินของเผ็ดเข้าไปมันเจ็บท้องกินตัวนั้นลงก็ไคแหน่กว่ากันนะไคแหน่กว่าบ่กินเลย อืม เขาบ่ได้สนใจกินได้ <laughs> กินแต่ข้าวปุ้นเอิ้น กินแต่ตำ อืมผักนางตูผักนางตูนี่คักคือกันเผ็ดๆ อืม หอมเลย มื้อนี้ มื้อนี้เราก็หยุดอีกนะก่อนมีเวลากิน <laughs> เพราะว่า หยุดวันพักฤดูร้อนเนี่ยเพราะว่าเราบ่ได้พัก พอดีว่าพักวัน ท้ายเดือนเก้า ต้นเดือนสิบ มันก็เริ่ม จนฮอดฤดูหนาวแล้วเราพัก กินตำนี่แม่นมันกินได้หลายคนแซ่บ กินน้อยคนบ่แซ่บ หลายคนแซ่บคือแต่ว่า หลายๆคนอืมญาดกันน่ะคัก ไผมาฤดูกาลช่วงนี้นี่ เตรียมเครื่องกันหนาวมาหลายหลาย หนาวอากาศ ช่วงเรามาเดือนสิบเอ็ดเนาะ จนกว่าเราสิเมือประมาณ หนึ่งสองสามเอ้อ เดือนสามเดือนสี่ พอดีถูกช่วงหนาวโลดนะไผมาช่วง ไผมาก่อนหน้านี้ดีอยู่ ใกล้ใกล้สิหนาวแล้วก็เมือ แต่ไผมาช่วงนี้โอ้ยออนซอน อ่าพอทนทนได้อยู่ดอก มัน หมู่ทนได้เราต้องทนได้อะ เพราะว่า คือบ้านเราเนาะ เรือนก็ บ่ได้ปิดมิดชิดนะ แต่ว่าเกาหลีนี่เรือนเขาปิดมิดชิดเบิด ถ้าว่าเราหนาวแต่ยามเฮ็ดเวียกนะ ยามเรานอนเรายังบ่หนาว ไปเฮ็ดลมออกลมเข้าไหลคือบ้านเราอะ ผู้ดี อันนั้นเลย ผู้ดีแข็งเลย <laughs> มื้อหิมะตกนี่อุ่น แต่แต่อย่าให้มีลมนะล่ะ ถ้าหิมะตกมีลมบวกลมนำนี่ หนาว ถ้ามีแต่หิมะตกซื่อซื่อนี่อากาศอุ่นดี อืม ผักอัน แซ่บ โอ้ ข้าวปุ้นพี่น้องเอ้ย อืม ข้าวปุ้นนี่ ถ้าว่าเฮ็ดใส่น้ำแกงอะนะ กินเบิดอยู่ประมาณครึ่งโลผู้เดียว <laughs> บ่อยากแห้งก็เป็นโลพู้นนะ สำหรับไผที่เบิ่งคลิปเรานะ เราเฮ็ดคลิปทั่วไปนี่ประมาณ ลงประมาณวัน พุธ แต่ว่าคลิปให้ข้อมูลความรู้นี่ประมาณวันจันทร์กับ วันศุกร์ บางเทื่อถ้าช่วงไหนที่แบบ คลิปหลายหลายแหน่เราก็ลงให้วันเสาร์หรือวันอาทิตย์นำนะ เพราะว่าถ้าเราลงแต่คลิปให้ความรู้ แล้วผู้บ่อยากเบิ่ง เขาอยากเบิ่งชีวิตการเป็นอยู่ในเกาหลีก็เขาก็บ่เบิ่งนะ แต่ว่า ถ้าเราลงทั้งคลิปให้ความรู้นำ คลิปชีวิตการเป็นอยู่นำ เราก็ หลายคนหลายกลุ่มเป้าหมายที่เขาเบิ่งหั้นนะ มีแต่ให้ความรู้หลาย มันก็น่าเบื่อเกินไป มันจริงจังเกินไปมันก็บ่ได้อะ บางเทื่อเราก็ กินแบบนี้ไปนำให้ข้อมูลไปนำนะ หรือว่าสิหาอาหารไทยไปนำเราก็ให้ข้อมูล เกี่ยวกับเกาหลีไปนำ สิให้เรามานั่งให้ข้อมูลแบบซื่อซื่อคนเบิ่งเขาสิเบื่อนะ มีแต่ฝากทุกคนกดติดตามไว้ เพื่อว่าเราลงคลิปเราก็อ่าให้ข้อมูลไปนำก็มีเพราะว่าพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นก็เบิ่งหลายหั้นนะ ถ้าเป็นคลิปทั่วไป ถ้าเป็นคลิปให้ข้อมูลเพิ่นก็เบิ่งบ่หลายปานใดเราอยากมีเราอยากมีฐานแฟนคลับทั้งฝั่งไทยแล้วก็ฝั่งลาวนำเราก็เราก็เลยคิดเฮ็ดคลิปเป็นสองแบบ วันจันทร์ วันศุกร์ให้ข้อมูล แล้วก็วันพุธหรือว่าวันเสาร์วันอาทิตย์เป็นคลิปเกี่ยวกับการใช้ชีวิตในเกาหลีเราสิพาเข้าป่าเข้าดงแถวนี้แหละ ไปตลาดตะลีไปเลาะไปเที่ยวอืมขาดแต่ว่าลืมลืมกินไก่ป๊าดกรอบกรอบกรอบเลยพี่น้องนะปิ้งใส่หม้อทอดลมร้อนหม้ออบอะเขาเอิ้นหม้อลมร้อนคักอืมเกือบใส่ปลาแดกนัวคักใส่ปลาแดกใส่พริกไทยอืมปิ้งสุกใหม่ๆครับหนังมันกรอบเลยถ้าใจเราอยากไปนั่งถ่ายกินอยู่นอกนะมันจั่งได้บรรยากาศดี แต่ว่าเสียงรถเสียงรถหลาย มันติดกับทางถ่ายบ่ได้อืมคักสุดอืมมือเปื้อนเบิด <laughs> ขนาดเรากินคนเดียวอืมเบิ่งข้าวปุ้นยังหลายอยู่เบิดบ่เดะ <laughs> กินคนเดียวผู้ชายเรานี่กินหลายบ่คือผู้หญิงนะ มื้อนั้นน่ะเฮ็ดเวียกอยู่ แบบทางโรงงานนี่มีผู้เข้ามากวดนะ เป็นน่าจะเป็นพวกเขามาเซ็นสัญญากับโรงงานนี่เนาะ คนโรงงานอื่นเนาะเข้ามา บัดนี้คนที่เจ็บขาในโรงงานน่ะ หัวหน้าสั่งให้ไปพักก่อน ไปพักแล้วก็เขาอยู่ทางนี้บ่ให้ย่างมาทางนี้ให้โค้งไปทางนี้อีก ให้ไปพัก บัดขากลับเมือก็ให้มาเฮ็ดเวียกอีก แบบว่าอยากอายเขานั่นนะ ทั้งที่คนก็บาดเจ็บอยู่ จนได้ผ่าตัดก็ยังให้เฮ็ดเวียกเลยนะ จนได้ใช้ไม้อิหยังเขาเอิ้น ไม้ค้ำไปนะ เขาเหน็บใส่แหสองข้าง จักไม้อิหยังล่ะเขาเอิ้น โรงงานนี่ใช้จนกว่าสิไปบ่ได้นะ นี่ล่ะการเฮ็ดเวียกอยู่ต่างประเทศ เราต้องมีใจสู้นะ ถ้าเราใจบ่สู้นี่ โอ้ย บ่ไหว บ่ว่าต่างประเทศหรืออยู่บ้านเราคือกันนั่นนะ ต่างแต่อยู่บ้านเรานี่มันสู้ส่ำใดส่ำหนึ่งก็ได้ เพราะว่าเรามันบ่คิดเรื่องอื่นปานใดนะ เพราะว่าเราเมือเรือนเราก็สบายใจ แต่อยู่ต่างประเทศมาห้องพัดยังอุกใจอยู่คือเก่านะ หลายคนดอกที่พ้อแบบนี้ เพราะว่าอยู่นี่นะ คือเราเว้าน่ะ แบบพนักงานกับลูกน้องนั่นนะ บ่แม่นว่าสิเอิ้นว่ารักแพงแบบ เออ เพื่อนร่วมงานนั่นนี่บ่ได้ มีแต่หัวหน้ากับลูกน้องโลด ถ้าเราเฮ็ดบ่ได้ก็คือออกไป เอาผู้ใหม่มา ขนาดคนเฮ็ดอยู่นี่ห้าหกปีแล้วเขาก็ยัง บอกปุ๊บให้ออกปั๊บ บ่ได้เว้าขอให้อยู่ให้หยังนะ ทั้งที่เฮ็ดเวียกเก่ง เขาบ่ได้สนใจนำเรานะ บ่ได้มีว่า เออ เจ้าสิไปข้อยให้เงินค่ารถเด้อ ข้อย หรือว่ายามเจ้ากลับเมือยามบ้านนะ เฮ็ดเวียกหลายปีให้เงินค่ารถเด้อ ห้าสิบ แสนหนึ่ง เฮ้อ บ่มีอยู่นี่ <laughs> ประหยัดสุด ขี้ถี่สุด หมากไม้หมากตอกนี่แล้วโลด บ่เคยไล่ เบิดแล้วทุกคนเด้อ เหลือเหลือแต่ผักบุ้งอยู่ลุ่ม <laughs> ขอบใจทุกคนที่เข้ามาเบิ่งแต่ต้นจนจบ ฝากติดตามเราด้วยทุกคน เพื่อบ่พลาดคลิปใหม่ๆ เราสิมีทั้งให้ข้อมูลแล้วก็ถ่ายชีวิตการเป็นอยู่ในนี้นะ ฝากติดตามให้กำลังใจเราด้วยทุกคน สำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย อืม อื้อหือ อืม อืม